คุณมีคนอายุ gen ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า อยู่ในทีมแล้วหรือยัง ถ้ายังแปลว่าคุณไม่พร้อมสำหรับโลกดิจิทัล การที่คุณอายุน้อยคุณจะรู้น้อยที่สุด การรู้มากรู้น้อยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณศึกษามันลึกแค่ไหนค่ะ ความสวยงามประสบความสำเร็จที่เร็วแล้วยั่งยืนมิ้นเชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริง แค่มาทำ Lazada คุณพ่อคุณแม่ถามว่าจะไปรอดหรอ คนรอบข้างถามว่าคุณทำบริษัทอะไรอะมิ้นจะทำอะไรที่สามารถช่วยคนให้ได้มากที่สุด นี่คือ passion นี่คือ hope ของมิ้น มิ้นค่ะ กุลธิรัตน์ ภควัชร์ไกรเลิศค่ะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้ง TeC หรือ ที อี ซี Thailand e-Business Center ค่ะ คือตัว ที อี ซี เนี่ยต้องบอกว่าเราเป็น International Expansion แล้วก็เป็น Digital Solution Hub ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็ Medium Corporate จนไปถึง Enterprise Level ค่ะ ก็คือเราต้องการทำยังไงก็ได้ให้ผู้ประกอบการโตขยายธุรกิจในประเทศไทยและต่างประเทศคือเครื่องมือหลักต้องบอกว่าเรามี expertise สาม ด้านแข็งๆนะคะ ก็จะเป็นด้าน e-commerce e-business แล้วก็ e-recruitment แล้วก็ด้าน digital solution ซึ่งเรามองว่า สามสี่ อย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องของ cycle ด้วยกัน คือคุณต้องมีทีม digital marketing ที่เก่ง ทีม digital content ที่แข็งแรง คุณถึงจะสามารถทำ product แล้วก็สามารถ branding มันให้แข็งแรงในตลาดได้ แล้วก็ทำยอดขายธุรกิจได้ดี จนกระทั่งประสบความสำเร็จมีกำไร เป็น cycle ทุกอย่างที่มันอยู่ด้วยกันนะคะ นั่นคือเหตุผลที่เรามองว่าใครที่เข้ามาของเราจะเป็น hub แล้วก็เติบโตไปกับเรา คือมิ้นมองเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ายุคของเราตอนเราเกิดเนี่ยเราเกิดกับกระดานดำกระดานเขียว แต่เราไม่ได้เกิดกับกระดาน iPad คือตัวมุมมองมิ้นเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันแล้วรู้ว่าจะใช้มันยังไง แต่ใช้มันเรา consume ให้เราเป็น user ที่แบบถูก Big Data Analyze ตลอดเวลาก็ได้ แต่ทำไมเราไม่ทำให้มันเป็นรายได้อีกทางหนึ่งมิ้นเลยมองว่าการที่ดิจิตอลมา มันทำให้คนมีรายได้ได้หลายช่องทางโดยที่ไม่ต้องพึ่งกับ รายได้ full time อย่างเดียว แล้วก็ที่ Office Tech อะค่ะจะมีแบบประตูหนึ่งที่จะเขียนว่า survival fortune แล้วก็ power คือ สาม ตัวเนี้ยมิ้นรู้สึกว่าการที่มีดิจิทัลเข้ามา มันเปลี่ยนมุมมอง คือบางครั้งคนเราอะต้อง survival คือต้องดิ้นรนเอาตัวรอดก่อน ก่อนที่จะมีเงิน พอมีเงินแล้วคุณถึงจะซื้อ power หรืออำนาจได้ แต่พอมีดิจิทัลเข้ามามิ้นรู้สึกว่ามันกลับกัน มันกลายเป็นว่าคุณมีอำนาจก่อน คุณมีอำนาจทาง social impact คุณมี media คุณสามารถแบบหารายได้ คุณมี fortune นะแล้วคุณมีรายได้มีเงิน หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ survival รอด ไม่ว่าจะเป็นรอดวิกฤตหรือรอดแบบทำให้คุณแบบเติบโตขึ้นเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงผู้อื่นได้ มิ้นมองว่าดิจิทัลคือ catalyst คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตคนไม่เหมือนเดิม แล้วก็ทำให้คนมีโอกาสที่จะเติบโตเท่าเทียมกันมากขึ้น มันเป็น a must อะค่ะคือถ้าแบบ do or die อะคือมิ้นว่าตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงนั้นเนาะแล้วก็ถ้าเขาไม่ใช้ดิจิทัลแปลว่าเขาต้องมั่นใจว่า supply chain เขาอะจะไม่เปลี่ยนแปลง คือลูกค้าเขายังต้อง consume แบบเดิม ชีวิตต้องทำ consume ทุกอย่างเป็นแบบเดิมไปหมด มิ้นก็เลยคิดว่าตรงนี้มันค่อนข้างยากแล้วเป็นไปได้ยากเลย ถ้าว่ามันโลกมันเปลี่ยนทุกวันนะคะอย่างเมื่อกี้ที่มิ้นยกตัวอย่างว่าตอนที่เราเกิดมาเราไม่มี iPad แต่ตอนนี้มันมีละแล้วต่อไปมันอาจจะมีแบบจอแบบใสๆที่คลิกทุกอย่างแล้วเห็นทุกอย่างหมด ดังนั้นถ้าธุรกิจไม่ prepare for the change หรือ disrupt ตัวเองเนี่ย มินว่าไปไม่รอด แล้วก็ทำให้ธุรกิจหลายตัวค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วย เขาไม่เคยคิดว่าการวางแผนความเสี่ยงด้านโรคระบาด จะทำให้เขาต้อง go digital work from home จะทำให้เขาต้องดิ้นรน แต่กลายเป็นว่าพอมีโควิดตรงนี้มันทำให้ทุกอย่างเขาต้องดิ้นรน ดังนั้นคือดิจิตอลมันคือ now มันคือตอนนี้ is now or never ค่ะ คำแนะนำของมิ้นเนี่ยมิ้นมองว่าเขาต้องกลับไปดู สาม อย่าง หนึ่ง คุณมีน้ำใหม่ในออฟฟิศคุณหรือยัง คุณมีคนที่เป็นด้าน digital tech savvy คุณมีคนอายุ gen ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มาอยู่ในทีมที่เป็นด้าน digital marketing ด้านออนไลน์คุณแล้วหรือยัง ถ้ายังแปลว่าคุณไม่พร้อมสำหรับโลกดิจิทัล ถ้ากลับไปย้อนถามว่า อ้าวทำไมคุณมองว่าอายุแบบ สามสิบห้า สี่สิบ ไม่เป็นดิจิทัลไม่ใช่ค่ะ สามสิบห้า สี่สิบ ก็ดิจิทัลได้ แต่ว่า สามสิบห้า สี่สิบ บางครั้งจะไม่สามารถรู้ need ของคนอายุ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบสอง หรือต่ำกว่านั้น สิบห้า ลงไปอีก เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะถูกประสบการณ์เนี่ยบดบัง แต่ว่าคนที่เป็น gen ใหม่บางครั้งเขาจะรู้ใจคน gen เดียวกันมากกว่า ดังนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบไหน คุณต้องมีกลุ่มเด็กเหล่านี้เข้ามาช่วยทำให้ออฟฟิศมี environment ด้านออนไลน์ ด้านดิจิทัลจริงๆ อันที่สองคุณต้องกลับไปย้อนดูค่ะว่าการทำงานปัจจุบันของคุณอะยังเป็นการสั่งลูกน้องปากเปล่าอยู่หรือเปล่า ถ้าสั่งปากเปล่าแปลว่าคุณยังไม่ go digital transformation enough คือคุณมี e-collaboration tool ที่การแบบติดต่อประสานงานใช้ไม่ว่าจะเป็น DingTalk ไม่ว่าจะเป็นตัว Asana เป็น Teamwork Trello คืออะไรก็ตามที่แบบวัดผลได้จริง โอ เค อาร์ ค่ะว่าวันนี้ต้องทำกี่โมงเสร็จ วันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรเสร็จ ภายใน สาม เดือนต้องขึ้นอะไรเสร็จ คือถ้า เอส เอ็ม อี หรือองค์กรยังไม่มีตรงนี้แปลว่าคุณยังไม่พร้อมสำหรับโลกดิจิทัล เพราะคุณยังทำงานแบบไม่วัดผลได้ อันนี้มันวัดผลได้ขนาดที่ว่าคนคนนี้ทำงานหนักพอที่ใช้โบนัสกี่เดือนต่อปีนะคะ ถ้าไม่ใช่แค่เรื่องของยอดขายวัดได้ทุกยอดทุกอย่างเลยจริงๆ อันที่ สาม ต้องกลับไปดูว่า product ของเรามี innovation มี channel อะไรที่ปล่อยครบหรือยัง เพราะว่าถ้าคุณเป็น product หรือ service ก็ตามบางครั้งเราจะลืมค่ะว่าเราขายช่องเนี้ย happy กับยอดขายแล้ว แต่เราลืมมองว่าเฮ้ยมันมีอีกหลายช่องทางที่ต้องมองมินยกตัวอย่างเคสหนึ่งค่ะ เป็นลูกค้าที่เขาทำสินค้าแบบเป็นคล้ายๆอาหารเป็นเส้นๆนะนะคะ ที่แบบเหมือนต้มลวกแล้วแบบดีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเขา happy เขาขายออนไลน์อยู่ใน Shopee เขาพอละเราก็บอกว่าคุณขายใน Lazada คุณขายในเทพช็อปคุณขายในช็อปอื่นแล้วหรือยังเขาบอกยังทำไมคุณไม่ลองขายเพราะบางครั้งปลาในแต่ละอันอ่ะมันไม่มีทางเหมือนกันหมดหรอกมันอาจจะ synchronize กันอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นแล้วคุณขายออฟไลน์หรือยังยังเราก็บอกเอ๊ะจริงๆโลกของตอนนี้มันกลายออนไลน์แล้วคุณต้องไปออฟไลน์ด้วย ถ้าคุณมี power ที่จะเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตมี power ในการช็อปหลายๆอย่างที่จะมีหน้าร้านอะทำไมคุณไม่ลองฝากขาย ไม่ลองหาวิธีอื่นในการขาย เพราะว่าโลกของดิจิตอลมินว่าไม่ใช่การขายออนไลน์อย่างเดียวค่ะ แต่เราเอาคนดิจิตอลเนี่ยเราเจอคนดิจิตอลแล้วเราไปเจอเขาออฟไลน์ด้วยก็ได้ คือถ้าคุณยังไม่มี channel ที่มากพอเนี่ยมินคิดว่าคุณก็ยังไม่เป็นดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ ดังนั้น สาม อย่างเนี้ยคุณต้องกลับไป recheck ตัวเอง แล้วก็ลองพยายามดูว่าคุณจะปรับอะไรได้ก่อนหลัง แล้วคุณจะให้น้ำหนักกับอะไรมากที่สุดค่ะ มินว่าทำได้ แต่ว่าเขาจะทำได้ในมุมของที่ว่าเขารู้ว่าจุดที่เขาทำอยู่ควรจะ up อะไรได้ แต่ในขณะที่เขาจะไม่กล้า challenge หรือกล้าเสี่ยงที่จะทำอะไรที่มันแบบใหม่แบบวูบวาบ คือเพราะโลกดิจิทัลเป็นเรื่องของการวูบวาบค่ะ มันเป็นการอะไรที่แบบเข้ามา สิบห้า second ทำไม TikTok ถึงแบบแค่ สิบห้า second อะทำไมถึงแบบแต่ละแพลตฟอร์มมันเริ่มจะเร็วขึ้น อย่าง Facebook ก็เหมือนกันวิดีโอแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า second เท่านั้นอย่างเงี้ย แต่คนรุ่นเก่าอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้สามารถจะแบบคนดูอะไรแบบแวบๆฉับฉวยได้เร็วเท่ากับรุ่นใหม่ เพราะว่ารุ่นใหม่เขาก็จะมีแบบวิธีคิดวิธีมองโลกที่แตกต่างจากเรามินมองว่าการทำงานของสองโลกอะคือความสวยงาม แต่ความสวยงามที่ไปด้วยกันได้จริงๆอะคือต้องยอมรับฟังทั้งสองฝ่าย เพราะฝั่งรุ่นใหม่เนี่ยจะใจเร็วหุนหันพลันแล่น ในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะมี risk management เขาจะค่อนข้างระวังค่อนข้างดูคิดรอบคอบ แต่ถ้าเราคิดรอบคอบแล้วมีไอเดียใหม่เข้ามาค่ะมาถ้าเราหาจุดกึ่งกลางที่มันจะไปได้อะมินว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ perfect ที่สุด ต้องบอกว่าที่มินได้ใช้เลยก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีในทีมอะค่ะ คือเวลาเราคัดคนอะเราไม่ได้คัดว่าคุณอายุเท่าไหร่ เราจะคัดว่าคุณมีประสบการณ์มาแล้วกี่ปี เราจะคัดว่าแบบคุณมีความตั้งใจแค่ไหนในการที่แบบ live product เหล่านี้หรือว่า launch มันออกไปอะไรเงี้ยค่ะ พอบางครั้งพอเราอยู่กับสิ่งที่เราคุ้นชิน พอเรามีคนเลือดน้ำใหม่มาบ่อยๆเราก็จะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยควรจะเติมอะไร ควรจะทำอะไรในบางสิ่งที่เราไม่ได้มองเงี้ยค่ะ แล้วก็บางครั้งเนี่ย product ที่มันอยู่ใกล้ตัวที่มันขายได้เนี่ย แต่เราไม่ได้จับมันอะแต่เขาเห็นอะแล้วพอเราเอามาขึ้นขายแล้วมันเป็น big hit อะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราถูกละที่เราให้โอกาสคนที่เขาแบบสามารถมาแบบเรารับฟังอะแล้วเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงๆ เรารู้สึกแบบรู้สึกดี คนทำก็รู้สึกดี เราก็ให้เครดิตเขา คือมิ้นมองว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้บริษัทไม่ตาย ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนยุคมิ้นเป็นยุคก่อนที่มีบางช่วงที่มาร์กกำลังมาช่วงมัน สองพันสิบ หรืออะไรสักอย่างอะค่ะที่แบบเริ่มก่อตั้งถ้ามิ้นจำไม่ผิดนะคะไม่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพวกมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรืออะไรเงี้ยที่เขาอายุแค่เท่าไหร่อะยี่สิบ หรือ something ที่แบบก่อตั้ง Facebook แล้วใหญ่ขนาดเนี้ยมิ้นว่าสตาร์ทอัพเลยทำให้ mindset ผู้ใหญ่บ้านเราเริ่มเปลี่ยนเริ่มฟังคนรุ่นใหม่มากขึ้น แต่ฟังมากฟังน้อยแล้วแต่คนนะคะ ก็รู้สึกน้อยใจถ้าพูดในเชิงของอายุเนาะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอายุมันไม่ใช่จุดเปลี่ยนของทุกอย่างว่าการที่คุณอายุเยอะแล้วคุณจะรู้มากที่สุดการที่คุณอายุน้อยคุณจะรู้น้อยที่สุด คือมิ้นมองว่ามันเป็นความสวยงามของวงวัฏจักรชีวิตอะค่ะคือการรู้มากรู้น้อยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณศึกษามันลึกแค่ไหนอะค่ะบางครั้งคุณเป็นเกษตรกรที่มีความรู้เรื่องสิ่งที่คุณปลูกอยู่ทุกวันแบบข้าวก็ได้ค่ะแต่วันหนึ่งคุณเจอนักวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษา in deep รากฐาน root record อะไรเงี้ยจากต่างประเทศหรืออะไรมาเขาสามารถมาบอกเลยว่าพื้นที่เนี้ยถ้าปลูกอย่างอื่นอะคุณรวยกว่า คือมิ้นเลยมองว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่เรื่องของแบบ benchmark ของอายุ มันควร benchmark ของอายุบวกประสบการณ์ บวกความสามารถ บวกความคิดรอบด้าน บวกความกล้า บวกความกล้าเสี่ยง คือมันเป็นอะไรที่บวกกันหลาย ๆ อย่าง คือตอนนี้เวลาจะเจอใครมินก็จะไม่เคยทักหรอกค่ะว่าคุณอายุเท่าไหร่ แต่มินก็จะถามว่าถ้ามินสนใจเขาก็จะถามว่าเออมีประสบการณ์มาแล้วกี่ปี เพราะว่ามินมีความ เชื่อเรื่องความตั้งใจและความมุ่งมั่นของคน คือถ้าคุณจะทำให้ได้อะมันอุปสรรคมันทำให้ยักษ์ใหญ่เป็นเล็กอะมันมันไม่ยาก มันขึ้นอยู่กับ mindset จริงๆ แล้วโดยเฉพาะสมัยก่อนเราเคยไปแบบอยู่หน้ารัฐสภาของอินโดนีเซีย ตอนอายุแบบ สิบเก้า สิบแปด อะไรเงี้ย ตอนลงจากเวทีมีคนถามว่า how old are you คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราถูกดูถูกอะว่าเราอายุน้อยเหรอเขาถึงมาถามอายุเรา แต่จริงๆแล้วพอเรานั่งคิดว่าเฮ้ยตอนนี้พอเราไปเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบกล้าขึ้นเวทีแล้วแบบเจ๋งๆอะเราก็แอบแอบคิดเหมือนว่าเฮ้ยเขาอายุเท่าไหร่แต่เราอยากจะชมเชยเขา มันเลยกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ที่มองว่าเวลาอายเวลาถูกถามอายุนะคะ เวลาบอกเฮ้ยอายุเท่าไหร่หกสิบหกอะไรเงี้ย คือแต่เด็กก็อายค่ะที่จะบอกอายุ เพราะรู้สึกว่าฉันกำลังถูกดูถูกหรือเปล่า ในขณะที่คนอายุที่เยอะก็อาจจะรู้สึกว่าฉันถูกดูถูกว่าฉันแก่เกินไปที่จะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่าเหมือนกัน ไม่เลยอยากให้แบบคำถามพวกนี้มันหายไป เพราะที่ฝรั่งเนี่ยถ้าถามเนี่ยมันจะรู้สึกแบบแปลกๆ แต่เอเชียเราอะยังแบบถามกันอยู่นั่นอะโดยที่มิ้นมองว่าตอนนี้มันก้าวข้ามนั้นไปแล้ว มันเป็น respect มากกว่าค่ะ การที่เรา respect เคารพซึ่งกันและกัน มิ้นว่ามันทำให้งานมันออกมาได้ดี คือตัวมิ้นเองเนี่ยต้องบอกว่าทำบริษัทไหนก็ชอบบริษัทนั้นก็จะถูกซื้อเยอะๆนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Lazada ค่ะก็คือเคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วก็ทำด้านดูแลก็คือเป็นผู้อำนวยการทางฝั่งพวก Marketing พี อาร์ Branding อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าไม่ได้อยู่ตอนที่เขาถูกซื้อโดย Alibaba นะคะเพราะว่าตอนนั้นก็ออกไปทำงานอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็มาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับระดับผู้บริหารระดับสูงนะคะของ Luxola ที่ถูกซื้อโดย Sephora อีกซึ่ง Sephora ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะเป็นห้างความสวยงามนะคะจากอเมริกา แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็ไปช่วยดูเป็นที่ปรึกษากับผู้บริหารระดับสูงของ Big C Super Center หรือแบบ C Discount C Mart เป็นโปรเจกต์นะคะสมัยก่อนที่ร่วมทุนระหว่างกรุ๊ปคาสิโนกับ Big C ก็ถูกซื้อโดย บี เจ ซี นะคะคือมันเป็นความสวยงามอะก็เลยคิดว่าอยากตั้งบริษัทขึ้นมาของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะเป็นมหาชนในอนาคตแล้วก็มีบางส่วนที่เราทำเป็น Social Enterprise ด้วยก็เลยเป็น passion ก็เลยมาก่อก่อสร้าง Tech ค่ะแล้วมินก็มีความเชื่อเรื่องของเอ่อมินคิดว่า business ด้านดิจิทัลอ่ะมันเป็นอะไรที่เรียนรู้ได้ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจบมาด้านนั้นแล้วก็คือมินเชื่อโดย experience หรือว่า driving โดย surrounding คือการทำงานแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ใน environment ที่มันใช่อ่ะมันจะทำให้องค์กรโตมินก็เลยต้องการสร้างองค์กรที่แบบมี unique selling point ของตัวเองที่แบบทุกคนสามารถคิดทุกคนสามารถสร้าง product ทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้ Here is a make the possible ค่ะ ต้องบอกว่าตอนที่ไปทำ Lazada แรกๆเนี่ยมันมีแค่ร้านกาแฟนะคะ <laughs> ที่เข้าไปนั่งกันแล้วก็มีผู้บริหารคนต่างชาติเนี่ยประมาณ สามสี่ คนอุ้ยรวมกันเราไม่เกิน สิบ คนนะคะเออที่ร้านกาแฟนะคะก็เราน่าจะเป็นคนที่ห้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าการที่เข้าไปมันเป็นอะไรที่แบบ challenge มากอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราก็แบบไม่ได้ยึดติดกรอบกับว่าเฮ้ยบริษัทต้องสวยบริษัทต้องใหญ่ถึงจะเข้าไปต้องมีกาแฟมี co-working อะไรไม่มีคือเราอาจจะเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากให้เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเรา add on ได้แล้วเนี่ยแล้วเขาปล่อยให้เราทำในสิ่งที่เรามีของอ่ะเขาให้ไปให้เราปล่อยอ่ะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ จูงใจที่จะไปทำที่ Lazada เพราะว่าผู้บริหารที่นั่นนะเขาไม่เคยบอกว่าจะต้องทำอะไร เขามีแต่บอกว่าแบบ what you have คือคุณมีสิ่งอะไร แล้วเสนออะไรเขามา แล้วแบบเขาเอาหมด คือนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเรารู้สึกแบบเราอยากทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนเข้าไปแรกๆ ก็ไปดูแค่ด้านการตลาด จนแบบเขาก็ให้ดูด้าน พี อาร์ ให้ไปดูด้าน branding ทำยังไง corporate identity แข็งทำยังไงให้ทุกคนแบบร้อง Lazada อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ไปทำตั้งแต่ jingle คือทำยังไงให้คนแบบรู้จัก คือเราก็ดูทั้งออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็ไม่ว่าจะแถลงข่าวไม่ว่าจะอะไรก็คือเราดูหมด แต่ว่าเขาไม่ได้ดูแม้กระทั่งอายุเราว่าเราอายุเท่าไหร่ แต่เขารู้รู้ว่าเฮ้ยถ้าให้อันเนี้ยเราทำแล้วเขามั่นใจว่ามันสำเร็จ เพราะว่าเรามี passion for an excellence คือสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเลยทำให้ติดตัวมาตอนที่มาทำบริษัทของตัวเองว่าทำอะไรก็ตามก็ต้อง passion for an excellence เนี่ย our breath คือเป็นลมหายใจที่เราอยากทำให้ดีที่สุด เราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะ fail or success อะค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุดโดยที่เราคาดการณ์ก่อนว่าสิ่งที่เราไปเนี่ยไปได้ถูกทางถูก direction โอ้ตอนนั้นยอดเป็นร้อยล้านแล้วค่ะ คือตอนเดือนนะคะ <laughs> คือตอนนั้นยอดใหญ่แบบนั้นละ แล้วก็เป็นช่วงที่เราเองก็มีห้าทางมาทำโปรเจกต์นะคะ กับทางภาครัฐบาล แล้วก็กับทาง World Bank ก็เลยมาทำเป็นโปรเจกต์ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมาทำเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทแบบ retail นะคะ เราบริษัทที่เป็นด้านออนไลน์เครื่องสำอางก่อน แล้วก็ไป retail แล้วก็ทำหลายบริษัทเหล่านี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามี strength นะ เรามี strength ที่เราล้มลุกคลุกคลานเราทำอะไรมาเนี่ย แล้วเรามี best practice ที่จะทำแล้วเฮ้ยมันควรจะไปยังไง มันก็เราก็เลยเอา expertise เหล่านั้นอะมาใช้ แล้วใช้แล้วเฮ้ยมัน work นะ มันก็เลยทำให้เรากล้าที่จะเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดมาก่อตั้งธุรกิจ แล้วก็เป็น guidance หรือว่าเป็นคนนำทางให้กับลูกค้าเราค่ะ หลายอย่างที่แบบได้มีโอกาสพูดนะคะ เป็น voice หรือเป็นกระบอกเสียงเล็กๆค่ะ ต้องใช้คำนี้ ก็แบบตอนสมัยก่อนก็เคยพูดเรื่อง Millennium Development Goals เพราะว่ามีความชอบเรื่อง เอ็ม ดี จี เอส พูดในนามของ activist เพราะว่าเราเป็นคนแบบอยากจะช่วยเหลืออะไรประเทศชาติ คือตอนนั้นเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรคะ เด็กโลกสวยอะ <laughs> ที่บอกว่าอยากสร้างความเปลี่ยนแปลง อยากเป็น change maker อะคือมองตัวเองอย่างนั้น อยากเป็น game changer อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบพอได้มีโอกาสไปแบบไป voice ว่าเออประเทศไทยมันกำลังปรับนั่นปรับนี่อยู่นะ ให้ตาม เอ็ม ดี จี เอส goal ของสหประชาชาติด้วยนั่นตอนนี้ status เป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยเราก็ทำนิพนธ์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คือแบบหลังจากจบปริญญาตรีอะแต่ก็จะไปทำในเชิงของแบบภาครัสเซีย หรือว่าต่างประเทศมากขึ้นในมุมมอง เป็นคนที่ชอบอะไรแปลกใหม่ตลอดเอางี้ดีกว่า แต่ว่ามี driving หรือว่า drive ในใจก็น่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีที่รู้สึกว่าเทคโนโลยีไม่จำเป็นทั้งแค่ผู้ชาย ผู้หญิงก็ได้ แล้วก็การศึกษาไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมี title หรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณมี experience คุณมีความ expert specialist บางอย่าง คุณก็จะสามารถเสริมภาคการศึกษาให้ strong และแข็งแรงขึ้น นั่นคือคือเหตุผลที่แบบมาทำธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับ education เทคโนโลยี e-business e-commerce ค่ะ เวทีที่เคยไปพูดแล้วมีความรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสไปมากที่สุด ก็จะเป็นเวทีของ UNCTAD ของ ยู เอ็น หรือสหประชาชาตินะคะเขาก็เชิญไปพูดน่าจะเป็นช่วงปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตอนไปแล้วก็เป็นน่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อายุน้อยที่สุด และเป็นภาคเอกชนที่ไปขึ้นบนเวทีของ UNCTAD ตรงสวิตเซอร์แลนด์กรุงเจนีวา ไปพูดเรื่องว่าประเทศไทยเนี่ยปรับปรุงด้านดิจิทัลโดยที่มีภาคเอกชน driving ยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสณเวทีตรงนั้นค่ะ เพราะว่าบางครั้งในการที่คุณจะไปขึ้นเวทีหรือทำอะไรได้เนี่ยคุณจะต้องผ่านการสอบ ถ้าเป็นด้านกตกระทรวงต่างประเทศเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะกว่าคุณจะขั้นจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้คือมิ้นเองก็น่าจะเหมือนนางเอกในเรื่องสตาร์ทอัพที่ทุกคนชอบดูก็จะดูว่ามีลิฟต์อยู่ สอง ด้านเนาะลิฟต์ที่ชั้นหนึ่งถึงชั้น สิบหก กับลิฟต์สำหรับผู้บริหารชั้น สิบหก ถึงชั้น สามสิบห้า สามสิบสี่เงี้ยคุณจะขึ้นลิฟต์ไหน คือมิ้นจะเลือกทางเดียวกับนางเอก คือไปไปทางด้านที่จะทำไงให้ขึ้นลิฟต์ สามสิบ เหตุผลที่มองตรงนี้คือเราก็เลยมองว่าอ๋อนั่นคือเหตุผลที่คุณต้องเป็น specialist in deep บางด้าน เราเองก็พยายามที่จะ experiment ตรงนี้ให้เยอะที่สุด เวลามี standard certify ก็ลองพยายามไปสอบอย่าง ไอ ซี ดี แอล อย่างเงี้ยค่ะด้าน digital marketing ก็มีโอกาสได้ร้อยเต็มร้อยคือเรารู้สึกว่าเราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะบางครั้งเนี่ยเวลามีคนรุ่นใหม่มาเขาก็จะอยากปล่อยของเขา เราก็อยากปล่อยของเรา แต่คือการ test drive นั่นคือความสวยงามของ เอ บี testing ของ digital marketing คืออ่ะน้องเอาเลยขึ้นไป persona สี่ แบบแบบนี้ target audience แบบนี้ พี่ สี่ แบบ target audience แบบนี้ แล้วดูว่าของใครเจ๋งกว่ากัน นั่นนั่นคือความสวยงามของ digital marketing ที่วัดโดยผลโดย result base แล้วก็โดย metric ค่ะ โอ้ทุกวันนี้มันก็ต้องมีความหวังอะไม่ไม่ได้มีความหวังอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะคือ เอส เอ็ม อี มันว่าความหวังที่มีเนี่ยก็คงคิดว่าทุกคนคงทำธุรกิจเพื่อความสุขของใครสักคน เพื่อความหวังของใครสักคน เช่น ความหวังของครอบครัว ความหวังของลูก ความหวังของคุณพ่อคุณแม่ คือทุกคนแบกความหวังของทุกคนไว้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ เอส เอ็ม อี ทำธุรกิจ ดังนั้นคือมินต้องบอกเลยว่า อยากจะแชร์ว่าแบบเราต้องท้อได้อะแต่เราต้องอย่าถอย แล้วความหวังเราต้อง set goal ว่าเราจะหวังในแต่ละอย่างเนี่ยในกี่ปีให้เดินถึง แต่ไม่ใช่แบบบางอย่างที่มันจะพลิกแผ่นดินได้ภายในแบบ สอง เดือนอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนยกตัวอย่างเรื่องที่ที่มินจะชอบแชร์อย่างเรื่อง Itaewon Class อย่างเงี้ยพระเอกก็เป็น เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆ ที่แบบเขาจะต้องทำธุรกิจกว่าจะเติบโต แต่เขาไม่ได้บอกว่าฉันจะต้อง success ภายใน สอง ปี แต่เขามองว่าเราฉันต้อง success ภายใน สิบห้า ปี ถ้าเขาไม่ success ภายใน สิบห้า ปีนี่คือ something wrong แต่คือด้วยความที่บางครั้งเรารู้สึกอยากเร็วนะคะความสวยงามประสบความสำเร็จที่เร็วแล้วยั่งยืนมินเชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริง ประสบความสำเร็จที่เร็วและยั่งยืนคุณต้องประกอบด้วย strategy แผนกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ทุกอย่างกว่าจะเดิน ทัพเทิบจะชนะแป๊บเดียวในการศึกเดียวคุณคุณชนะได้ในศึกเดียว แต่คุณยังเจออีกไม่รู้กี่ศึกอะเพราะว่าความเป็น เอส เอ็ม อี มันต้อง fight ทุกวันอย่าง fight โควิดตัวมินเองยัง fight โควิดอยู่ทุกวันนี้ แต่เราต้องมีจุดยืนที่เรามองว่าเป้าหมายเราอะขยายได้ไหมเป้าหมายเรามีใครมาช่วยได้ไหมเป้าหมายเรามีกองทัพที่เป็นทหารแม่ทัพที่มีความ passion มีความต้องการไปถึงจุดนั้นกับเราแล้วหรือยังหันกลับมาดูตรงนี้แล้ว เอส เอ็ม อี ต่างๆ จะมี hope มากขึ้นเพราะมินเชื่อว่าในองค์กรเขาอะต้องมีคนที่อยากสู้ไปกับเขาค่ะ ความหวังของมิ้นนะคะ ความหวังของมิ้นคือ มิ้นอยากให้การศึกษาหรือว่าการเติบโตมา ทุกคนสามารถมี choice โดยที่ไม่ได้ถูก bias ว่าจะต้องเติบโตเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วถึงเรียกว่าดี คือมิ้นอยู่ในสังคมที่ว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าควรจะเป็นอาชีพนี้สิควรจะเป็นอาชีพนั้นสิ ลูกบ้านนั้นเก่งมากเลยอะลูกบ้านนี้เก่งโคตรเลยอะคือคุณเทียบทำไม นั่นคือเหตุผลที่มิ้นทำตัว Academy หรือว่าตัว Digital Work ตัวโปรแกรมของตัวเองขึ้นมา by TeC นะคะว่าเราอยากให้เด็กกลุ่มนี้รุ่นใหม่เติบโตโดยบางครั้งแบบไม่ต้องโชว์ปริญญา แต่ว่าคุณมี know how knowledge ที่ in deep enough หรือว่า proven record หรือเป็นที่ที่เขาสามารถแบบถ้าเป็นเรื่อง startup ก็แบบมี sandbox แต่ของมิ้นจะเป็นแบบ business simulation ได้ลอง pitch งานได้ทำงานจริง แล้วคุณล้มนะตอนนั้นอ่ะเพื่อคุณจะไม่เจ็บ แต่พอคุณไปทำงานเป็น full time ทำงานเป็น entrepreneur แล้วคุณรู้ว่าจะต้องล้มยังไง คือนี่คือ hope ของมิ้น เพราะว่ามิ้น struggle อ่ะคือตอนที่แบบมิ้นจะต้องมาทำธุรกิจในด้านดิจิตอลหรือว่าอย่างแค่มาทำ Lazada คุณพ่อคุณแม่ถามว่าจะไปรอดเหรอ คนรอบข้างถามว่าคุณทำบริษัทอะไรอ่ะไม่มีใครที่รู้สึกแบบว่าอยากให้เราแบบทำงานในบริษัทนี้นานๆ เพราะเราเราบอกรู้สึกต้องอายว่าบริษัทนี้มันจะดังไหม แต่สิ่งที่เราคิดเลยว่าวันหนึ่งในอีกในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าไม่ว่าฉันออกจากบริษัทนี้พอฉันบอกว่าฉันออกจาก Lazada ทุกคนจะบอกหูเจ๋งจังเลย นี่คือสิ่งที่ accomplish ของมิ้นแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ยไม่ว่ามิ้นจะทำ The Digital Work ทำ Tech ทำอะไรที่สามารถสร้าง Digital Workforce หรือช่วยคนให้ได้มากที่สุดแบบที่มิ้นไม่เคยถูกช่วยมาก่อน นี่คือ passion นี่คือ hope ของมิ้น คือมิ้นอาจจะขอฝากไว้สัก สี่ ข้อค่ะ คือข้อที่ หนึ่ง ก็คืออยากให้เขาลองกลับไป benchmark ตัวเองกับธุรกิจที่อยู่รอบด้าน ว่าธุรกิจเขาด้วยความที่มิ้นเองก็เป็นด้าน executive consulting อะนะคะ ดูแลช่วยปรึกษา เอส เอ็ม อี ก็จะบอกว่าไปดู benchmark ก่อนว่าธุรกิจของคุณเนี่ยคุณทำอะไร คุณมีใครเป็นเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม คุณมีใครที่ต้องไล่ตามทั้งในประเทศและเอเชีย เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าตอนนี้คนเหล่านั้นนะเขาไปถึงไหนแล้ว คุณขาดอะไร คุณกลับมาดูของตัวคุณ ก็คือเป็นการ examine SWOT หรือ five force อะไรก็ได้ของตัวคุณเองง่ายๆนะคะ จุดแข็งจุดด้อยเพื่อจะเดินต่อ ข้อที่ สอง e-lean management คือคุณไปดูเลยว่าคนไหนที่ result oriented การทำงานคนไหนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาลาออกคุณปล่อยเขาไปได้เลย หรือคนไหนที่แบบเขาลาออกไม่ได้เพราะเขาต้องเป็น key man คุณอีกนาน คุณลองเสนอ incentive อะไรให้เขาให้เขาสามารถ passion ให้กับธุรกิจคุณรอดในโควิดได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ คือมิ้นอยากให้เขากลับไปดูตัว human resource ตรงนี้ แล้วอันที่ สาม คือมิ้นก็อยากให้เขาไปดูเรื่องของ tools ด้านไม่ว่าจะเป็น product หรือ service เมื่อกี้ที่มิ้นฝากไว้ว่า ถ้ารู้ว่าจุดเหล่านี้จะปรับปรุงยังไง ลอง market test ไหม ลองดูก่อนว่ากลับไป empathize อะค่ะ ไปนั่งในใจลูกค้าปัจจุบันว่าที่ซื้อสินค้าฉันแค่ครั้งเดียวอะเพราะอะไรทำไมทำยังไงลูกค้าคนนี้กลับมาซื้อฉัน สาม ครั้ง กลับมาซื้อ สิบ ครั้ง เพราะนี่มันคือโลกของ digital marketing ที่ retarget ให้คนเดิม Existing client กลับมา และทำให้คนที่เป็น target เพื่อนของคนนี้หรือลูกอะไร กลับมารู้สึกอยากช็อปสินค้าของคุณ เพราะ เอส เอ็ม อี ไม่มีเวลาว่างพอที่จะทำอันนี้ เพราะปกติวันๆก็ต้องบู๊หัวชนฝาค่ะว่าเฮ้ยยอดขายวันนี้ต้องได้เท่าไหร่ แต่ไม่มีเวลากลับไปนั่งในใจลูกค้าเลยอยากให้เขากลับไป แล้วก็อันที่ สี่ ก็ค่ะอยากให้เขาคิดเรื่องของ risk management จุดหนึ่งก็คือว่าวันหนึ่งถ้าเกิดโรคระบาดแบบนี้อีก เขาจะขายอะไรนอกจากสิ่งที่เขาขายอยู่ เขาจะทำอะไรแล้วมินก็เห็นหลายธุรกิจที่แบบเขาทำอย่างอื่นด้านแฟชั่นเลยก็ตามเขาต้องมานั่งขายอาหาร หรือเขาทำอะไรที่แบบมันไม่น่าจะไปทำถ้ามันเป็นช่วงที่ไม่ใช่โควิด สิ่งเหล่านี้ค่ะมินว่าเป็นความกล้าหาญเป็นสิ่งที่แบบสร้าง hope ให้กับบริษัทองค์กรหรือลูกน้อง คืออะไรก็ตามมินมองว่านี่คือสปิริตแล้วก็ถ้าสี่อย่างนี้ถ้า เอส เอ็ม อี กลับไปมองแล้วมินรู้สึกว่าเขาสามารถซ่อมแซมส่วนสึกหรอเหล่านี้ได้อะมินคิดว่าเขาจะ พอหลังโควิดเนี่ยค่ะเขาจะแบบเหมือนนกฟินิกซ์อะ rising คือแบบจากเถ้าถ่านอะคือเติบโตได้ แล้วก็คิดว่าเขาจะรู้เลยว่าเขาจะต้องไปทางไหนให้ได้แกร่งกว่าเดิม เพราะบางครั้งเราเหมือนกับฉีดวัคซีนเราเจ็บใช่ไหมคะแต่พอเราฉีดครั้งเดียววัคซีนมันจะป้องกันโรคเราไปอีกนาน แล้วมินเชื่อว่าในอีกสิบปีข้างหน้ามินจะกล้าพูดกับลูกว่าแม่ผ่านโควิด สิบเก้า มาแล้ว เหมือนที่ผู้ใหญ่ชอบบอกว่าฉันผ่านหรือไม่ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ